ดูทะเบียนดิ
ใช่ใช่ใช่
นี่ใช่เลยที่นี่แหละเจอแล้ว
ตำรวจยกมือ ตำรวจ นอนลง
เอาเอาลงไป
นอนลง
ครับผม
เอาลงไป
นอนลงไป
เอาลงไป ชื่ออะไร
ชื่อโบ๊ทครับ
ชื่อโบ๊ท
ครับผม
นิ่ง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 
ครับผมครับผมไม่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 ต่อสู้ครับพี่ ก็มา ขับโป๊ครับ
เนี่ยนะ มีอะไรบ้างที่ตัว
ไม่มีครับ
ปืนอ่ะ
ปืนไม่มีครับพี่
เอาปืนให้มึงยิงอ่ะ อยู่ไหน
ไม่มีครับพี่
ปิดปิดไฟหน่อยปิดไฟ
ลุก
มาลง
ครับผมพี่พี่พี่ผมนั่งผมลุกไม่ถนัด
โอเคโอเค
นั่งพี่ขอ
นั่งนั่ง
ขอ
นั่งนั่ง
ไม่ขัดขืนพี่ไม่ขัดขืน
โอเค
มีสิทธิ์พบปรึกษาทนายความ มีสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบถึงการจับกุมนะ แล้วก็มีสิทธิ์รักษาพยาบาลเมื่อได้รับบาดเจ็บ เดี๋ยวหมายเนี้ย จะต้องจะต้องพาเราไปที่สนบางนานะ เพราะว่าสนบางนาเป็นที่ออกหมาย
นี่ชื่อเราใช่ไหมโบ๊ทนะ สมคบกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดอย่างหนึ่งอย่างใด ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนอันเป็นความผิดฐานซ่องโจร
พระประแดงครับ
โอเค รถนี่ขี่ไปวันนั้นด้วยปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ได้ผมไม่ได้ขี่
วันนั้นขี่รถใครไป
วันนั้น
โอ้โหผมมาล็อกถึงขนาดนี้แล้ว วันนั้นขี่รถอะไรไป
ขี่รถ ขี่รถน้องครับ
เออ
เออ
นี่เตรียมไปไหนเนี่ยเตรียมหนีเหรอ
ไม่ได้เตรียมไปไหนพี่ไม่ได้เตรียมไปไหนเสื้อผ้าแค่นี้เอง
อะ
ไม่ได้หนีเฮ้ยผมหนีผมหนีไปแล้วผมขับโป๊อยู่เนี่ยพี่ดูได้เลยเนี่ยขับโป๊อยู่
ปกติพักไหน
โอเค
ผมก็พักอยู่ พระประแดงครับ